สวัสดีช่วงเช้าเช้าค่ะ เด็กหน่อย เด็กหน่อยหยอกกันแล้ว ยามมื้อเช้า นี่ ลูกสาวเราก็ เตรียมตัวไปใส่บาตรนะคะ ช่วงเช้าเช้า มา วันจันทร์ โอ้ วันจันทร์สีเหลืองปาด ชุดมาคือเซ็กซี่แท้
เซ็กซี่ เซ็กซี่
รอใส่บาตรนะคะ อยู่ซื่อๆ ไปออกไปถ่ายทางหน้าพุ่น กินกล้วยบ่ เด็กก็มานะคะ เด็กๆ หยอกกันแล้วทั้งพุ่น ญาติกันกินกล้วยแล้ว ฮะ ทั้งพี่ญาติกันกินกล้วย ท้อง <laughs> ท้องก็มีตังไปไป โอม ฮะ พระสามองค์มื้อนี้คือมาสาม นี่เอาอันนั้นมาให้แม่ใหม่อีกอันนึง ซอง
หน่อยแย่งกล้วยกัน
นึกหน่อยแย่งกล้วย จับไว้จับไว้จับไว้ ซอง ต่อใส่บาตรนะคะ เสียงนกอีเอียง เว้าตลอดเลย ฮะ นาน
ข้าวกล้วยเลยซื่อ
บ่อยาก โอ้ย ถือมาถือมา วันนี้เป็นวันเกิดของคุณสมสมัยนะคะ สาวอุ้มก็จะมาใส่บาตรให้ สาธุบุญด้วยค่ะ เป็นสะพานบุญ ทำบุญวันเกิดให้นะคะ ขอให้คุณสมสมัยสุขภาพแข็งแรง เจริญในหน้าที่การงานนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สาวอุ้มบุญทำบุญให้ค่ะทำบุญให้เนื่องในวันเกิด
นั่งเลยนะ
วันที่15นะคะ
ตัง
ตังต้องเหยียบ
เวลาลุกก่อนแล้วถ้าบาท
ลุกก่อนลุกก่อน
ลุก
<laughs> อยากนั่งไว้พุ่น ลุกขึ้น เอา
ลุก
ลุกลุก
ลุก
ลุกก่อนลุกก่อนเออ โอ้ย
บน ลุง บน บน
บนนี่นะบน
บน เย็บ ลง จานเร็ว ลง บน โอ้ย ลง
ขอให้คุณ พี่สมสมัยนะคะ สุขภาพแข็งแรงเบอร์ท่านแล้ว
นั่งก็ได้ไปเลยนั่งก็ได้
เอา <laughs> เออ นั่งลงนั่งลง
เดี๋ยวนี้นั่งไวเนาะ
<laughs> เปล่าอยากนั่ง นั่งรับพร
<laughs>
เอา
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวาทันติอายุวโนสุขังพลัง
ยังแล้วจ้า
ดูเลย
ยัง
เด็กหน่อยเว้ายาก เด็กหน่อยเว้ายาก เอ้า ไป เออไปถั่วไปน้ำพาอาจารย์เร็ว บ่ไปพี่ไปบ่ไป
แม่เด็กวัด
ใส่เด็กวัด พูนไปแล้วเด็กวัด คุณนาย คุณนายบ่แม่นสิไปไล่ไก่ตินั่นอย่าไปไล่ไก่เพิ่นเด้อ ไปแล้ว
เหยียบ
โอ้ยเด็กหน่อย
ดึงผ้านะ
ไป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 พุ่น ไปกินกล้วยกับแม่ก่อน คุณ พี่สมสมัยนะคะเพิ่นเกิดมื้อนี้เนาะค่ะ แล้วก็ให้ใส่บาตรแล้วก็เลี้ยงอาหารสาวอุ้มกับแม่ เลี้ยงกล้วย ไปไป โอ้ยเนาะ ใส่แม่อยู่ใส่ อย่าหยอกกัน เด็กน้อย เลี้ยงกล้วย 400 คะแนน เลี้ยงกล้วยนะคะ เลี้ยงกล้วยสาวอุ้มกับแม่
เฮ้ย
มามาไปเขียดอีหยังอยู่นั่น
เฮ้ย มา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 
มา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  ไปเอิ้นน้องมา
กินกล้วยกินกล้วยเดี๋ยวจะโต๊ะกินกล้วยหรือเปล่า
เอาเบิ่งชุดนั่น แจชุดออกซะ เสื้ออยู่ใต้ท้องนั่นแหมป้าแก้วก็ยังดึงออกก็ยังใต้ท้อง ดึงทุบมวยออก โอ้ย นอชุดงาม
เอา
ใส่กระโบ
เออกินหญ้าอย่างนั้นใส่ตะโบก็งามแล้ว
คนงามเลยแต่โบก็งามแล้ว
เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
บ่กินกล้วยสิ
เดี๋ยว ทองเอ้ย
มามามากินกล้วยกินกล้วย
มามามา
ขอให้คุณ สมสมัยเนาะค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ เนื่องในวันเกิด ได้เลี้ยงสาวอุ้มกับแม่ด้วยนะคะ ให้อาหารสาวอุ้มกับแม่ กับแม่คายก็ ทำบุญวันเกิดให้แล้วค่ะ ใส่บาตรให้สาวอุ้มใส่บาตรให้ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะค่ะ เจริญในหน้าที่การงานนะคะ เนื่องในวันเกิดของท่าน แม่ฟ้าใสยัง บ่ท่านได้ออกจากที่นอนค่ะ กินโลดสาวอุ้มบ่กินดอก อิหยัง เช็ค <laughs> เช็คความเรียบร้อย
เช็คซุมื้อ
เช็คซุมื้อพอวุฒ
จนบ่ฮู้ว่ามันบวมย้อน
เออ บวมย้อนมือล่ะ แม่ว่า
เช็คซุมื้อ
เช็คทุกวัน คือบ่ซ้ำเก่า
ยังอยู่ดีอยู่
ฮะ
ยังอยู่ดีอยู่
แต่ว่าตึงๆแน่อยู่เนาะ เออ ทางนี้ตึงมาแล้ว เป็นห้าวแล้วหมองเจ้าจับมันเริ่มมา โอ้ยอีหล่าอย่าเหยียบแม่แม่กินอยู่
เออ อุ้ม ย่างวนเจ้าอยู่นั่นแล้ว มาเนื้อ
เลี้ยงสาวอุ้มกับแม่ฟ้าใสนะคะ เนื่องในวันเกิดของท่าน
คุณ
มาพี่มาพี่คุณสมสมัยค่ะ ท้องอย่าไปอย่าไปมามา
มา
มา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 ปุ่นเขาเฮา
ท้องรอแล้ว
ท้องรอเร็ว
อ้วนเลยเนาะ
โอ้คุณนาย คุณนายอย่าไป เฮ้ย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  เฮ็ดจังสันติเกียวหมาเฮ้ยเฮ้ยเอาตังเฮ็ดเบิ่งตังเฮ็ดเป็นบ่เฮ้ยเฮ้ย
ใจเจ็บหมา
เฮ้ย
ท้อง
อ้วนใครลึงอยู่หันหันหันนั่นนั่น
เอาท้องใส่
เออเฮ้ยเฮ้ยเอาไหมเอาไหม
ท้อง ท้อง
ใส่เกียร์ไหมก่อน
ท้องใส่เกียร์มาเร็ว ท้อง ท้อง
คุณนายนะคะไปหาเลาะมึงเลยละคุณนายกำลังมา มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ใส่เกียร์
อย่าไปหาเขาเด้อเสียงเขาเฮาอยู่พุ่น จำกันละแม่กับลูก เป็นสาว
อันนี้ทำกันบ่
จำกันจำกันกับพี่ไป ใครเองลึง
ไป หมดแล้ว
หมดแล้ว
ใส่เกียร์หมาด้วยท้อง
สุขสันต์วันเกิดนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ ใส่บาตรตอนเช้าๆทำบุญวันเกิด ของคุณแม่สมสมัย ฮะ
ต้องเรียกเพบ่
กะ โอ้ออกเทเลกะเลียแน่อยู่เดี๋ยวนี้เศร้าแล้วให้แน่แล้ว ขอบคุณโครงการโคชาอาณาจักรขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณแฟนคลับสุขุสุขคนค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก็เนาะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ